สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ ใครที่บอกแคทว่าเงียบหายไปจากเกม Ragnarok Rebirth ยังเล่นอยู่ทุกคน แต่ว่ายังไม่มีเวลามาตัดคลิปแล้วก็อัดคลิปมันใช้เวลานานมากเลย แคทเป็นเพียงพนักงานประจำตัวน้อยๆเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้ว ลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณครับ <laughs> ค่ะก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่แคทจะมาทำมันก็คือ ไกด์อาชีพ assassin อย่างละเอียดนะคะ เป็นการเจาะลึกด้วย แล้วก็รวมถึงแนวทางการปั้นตัวให้ทำยังไงให้ damage พุ่งนะ ซึ่งสิ่งที่มีในนี้ก็คือจะเป็นอันดับแรก เทคนิคการ balance status status ของแอดนี่แหละ แล้วก็สอง การใส่ ของสวมใส่ต่างๆนะคะสามการ์ดที่จำเป็นสี่ skill ที่ใช้แล้วก็ห้าสัตว์เลี้ยงที่แคทเลือกใช้นะ โดยทั้งหมดนี้นะคะสามารถนำไป adapt ได้ทั้งเออจะเป็นสายฟรีสายเติมอะไรก็ได้ เป็นแนวทางคลิปเดียวจบครบหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมได้เลย คือส่วนตัวแล้วนะ assassin ไปเทียบกับคลาสอื่น ต้องบอกก่อนเลยว่า assassin ค่อนข้างจะทำตัวยากกว่า เนื่องจากว่า stat ของ assassin เนี่ยมันต้องใช้หลากหลายมาก คือต้องมีทั้งความไว skill ต้องตีไว ต้องติด cri ต้องมี cri damage ต้องมีเจาะ คือเหมือนมีทุก status อะทุกคน แต่คลาสอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบ ใช้ สามถึงสี่ stat เลยอะ เออ มันก็ค่อนข้างจะตีแรงแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแคทจะมาสรุปไกด์แล้วก็เทคนิคการปั้นตัวของแคทเลยและกัน เรื่องแรกเลยนะคะที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ มันก็คือเรื่องการ balance stat บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆ คือถ้าคุณ balance ได้ถูกต้อง คุณเติมเงินเท่าเขาคุณเก่งกว่าเขาแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอันนี้ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้จะยาวหน่อยแหละแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้ยาวๆตลอดไปอย่างนี้ได้ไหมเออ ประมาณนี้เลย อาชีพอื่นแคทมีพูดแบบคร่าวๆไว้แล้วนะ ซึ่งแคทก็ได้แปะลิงก์คลิปนั้นไว้ใน description ทุกคนก็จิ้มเข้าไปดูได้นะทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปเลยสำหรับแอดนะ เบื้องต้นเลยต้องบอกก่อนความสำคัญของการ balance stat สำหรับใครที่รู้อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรสามารถ ฟังไปเพิ่มได้สำหรับคนที่ไม่รู้คือ เหมือนกันกับว่า เออ ถ้าเราโอเค เราอยากตีแรงจัง เราอัพแต่ attack ล้วนไปเลยหนึ่งหมื่นสองหมื่นไม่มีค่าอื่น หรือค่าอื่นน้อยมากๆ เทียบกับคนที่มา balance โอเค attack น้อยลงมานิดนึง แต่มี cri damage มี cri มี เอช พี ดี อะไรเงี้ยมารวมกัน คนนั้นที่มี stat พอๆกันอ่ะจะได้เยอะกว่า ตีง่ายๆคือ เกมมันต้อง balance เหมือนตัวเลข ถ้าสมมติว่าโอเค เรามีค่าหนึ่งสูงไปเลยเป็นห้าสิบแล้วที่เหลือโอเคมีแค่สิบ ห้าสิบคูณสิบมันได้เท่ากับแค่ห้าร้อย เคสง่ายๆ การคำนวณ damage เป็นเหมือนการคูณใช่ปะ เอาห้าสิบกับสิบอันนั้นอะมาเฉลี่ยเป็นโอเคสามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบคูณกันก็ได้เก้าพันฮัลโหลฮัลโหลพูดผิดเก้าร้อยนะ ทุกคนตีกลมๆก็คือประมาณนั้นเลย การที่เอามา balance เนี่ยมันจะได้เยอะกว่า แคทถึงบอกว่าเออถ้าเรา balance มาถึงแม้เราจะแบบว่าของ status หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ status ดิ ของหรือแบบองค์รวมเท่ากับอีกคนแต่อีกคนหนึ่งเขาอัพแต่ damage ล้วนหรืออะไรเงี้ยกับเรา balance เราแรงกว่าเขาแน่นอนตามตัวเลขที่บอก ก่อนอื่นเลยอย่างที่ทุกคนรู้การมี Attack เยอะทำให้ตีแรงแต่เราก็ต้อง balance ไปเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะทุกคน ซึ่งเราก็ควรให้ความสนใจกับแฮชแท็กด้วยโดยมาตรฐานปกติเขาก็จะเป็นแปด แปดพันบวกกันนะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่การ์ดหรืออะไรยังไงด้วยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ status ที่สำคัญที่สุดนะ ที่จะต้องอัพเลยมันจะเป็นค่า cri เพราะว่าการที่เราติด cri เนี่ยมันทำให้ damage เราแรงขึ้นสองเท่าเลยนะคะ อ้าว อืม มาดรู้หมดอัดตอนกี่โมงอ่ะต่อต่อต่อ เออ คือมันแรงขึ้นสองเท่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคัดขอตั้ง rate มาตรฐานไว้แล้วกันเป็นให้เราทำค่า cri มาถึงที่ สามพัน นะคะ ส่วนอันนี้คือเป็น status ตัวแอดแคทก่อน เดี๋ยวแคทจะมาบรรยายอีกที แต่อยากให้ดูแบบคร่าวๆ พร้อมกับฟังบรรยายไปด้วย ค่ะ ก็คือเริ่มจากมีค่าแรกค่า cri สามพัน แล้ว ต่อไป ค่าที่สองที่อยากให้มี สามพัน ด้วยก็คือค่า เอส พี ดี นะ ทำไมต้องมี เอส พี ดี เพราะว่าเราจะได้ตีไวเนี่ยเราจะตีช้าเป็นเต่าเลยนะทุกคน อื่นๆเนี่ยถ้าเราเออสงสัย เฮ้ยทำไมไม่อัพ fast เราจะได้แบบ cooldown skill ไวๆอะไรอย่างเงี้ย ตัว fast เนี่ยมันก็จำเป็นนะ แต่ว่ามันจำเป็นในสายเวทมากกว่าสำหรับ Assassin Gata เนี่ย เอส พี ดี ควรจะมานำก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น status ที่สองที่ควรจะ balance เข้ามาให้เท่า cri ก่อนก็คือ เอส พี ดี นะ โอเค เมื่อเรามีทั้งสองค่าที่เป็น สามพัน แล้ว ในส่วนของค่าก้อนที่สามแค่ขอเรียกเป็นค่าก้อนที่สามนะ ค่านี้เราก็จะมาขึ้นกับว่าอ้าวเดี๋ยวจอ ขึ้นกับว่าเราเนี่ยอยากไปในแบบสายไหน เออ ถ้าเราอยากได้แบบเออสายออก skill บ่อยนะ หรือว่าเป็นสายตีแรง ถ้าออก skill บ่อยก็ไปอัพ fast ลด cooldown skill ให้เรา skill ได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าเกิดเราอยากเป็นตีแรงก็เลือกอัพเป็น P Defense Bypass เดี๋ยวแคทขอเรียกเป็นเจาะละกันสั้นๆนะ กับ crit damage สำหรับสองค่านี้คือแคทได้ test damage มาแล้วนะ test damage มาแล้ว ว่าเฮ้ยตัวเจาะเนี่ยมันทำส่งผลได้เยอะกว่าเป็นตัวคูณที่มีผลดีกว่า crit damage นะ อันนี้ test มาแล้ว ณตอนนี้นะทุกคนในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะ ซึ่งทั้งสามค่าเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเฮ้ยเราก็แบ่งอัพเป็นแล้วแต่สไตล์เรา อาจจะค้าเป็นเจาะ สองพัน crit damage หนึ่งพัน fast เล็กน้อยนิดหน่อย หรือจะเป็นเออเฉลี่ยพอๆกันเป็นเจาะนำมานิดนึงสักพันห้าอื่นๆเป็นเกือบเกือบพัน crit damage กับ fast อันนี้ก็แล้วแต่นะ คืออยากจะมาพูดนิดนึงในส่วนของการอัพ fast นะ คือคนก็อาจจะแบบเฮ้ยสงสัย เอ้า อย่างนี้เราอัพ fast ให้มัน skill บ่อยๆ มันไม่แรงกว่าหรอ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อน คิดง่ายๆ คือถ้าเรา ยังไม่มี damage อ่ะเราตีไม่ตีค่อนข้างจะเบา คือเราจะ skill บ่อยขึ้นอีกเล็กน้อยจะบ่อยขึ้นแค่ไหน แต่ damage เริ่มต้นแม่งโคตรเบาเบาเหมือนขนนกสะกิดเอาเงี้ย skill บ่อย มันก็ไม่มีประโยชน์ทุกคนเห็นภาพปะ get ไหมเออแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นค่า fast มันเลยควรจะมาหลังสุดหลังจากที่ค่าอื่นมันสูงแล้ว คือตีแรงแล้วระดับหนึ่ง แล้วออก skill บ่อยเออมันค่อยไป balance ตรงเนี้ยค่อยมาแรงขึ้นเว้ย ซึ่งถ้าเกิดเรามีค่า damage แล้วประมาณประมาณหนึ่งตามที่ข้างบนที่ได้แจ้งมาแล้วใช่ปะคือพอเราอัพ fast เนี่ย เราก็ควรจะอัพให้มันมี cooldown reduction อยู่ในช่วงสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่สไตล์คนเลย อันเนี้ยมันก็จะเริ่มโหดแหละ เพราะ status ค่อนข้างหลากหลายนะทุกคน ทั้งนี้นะ ที่ตอนแรกแคทว่าแคทตั้งมาตรฐานไว้ที่ status สามพัน ทั้งสองอันเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่เอ่อคนทั่วไปตอนเนี้ยค่อนข้างทำกันได้เยอะแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่เล่นไม่บ่อยหรืองบน้อยลงมาเออเปิดดวงไม่มีตีบวกแตกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราอาจจะลดจาก สามพัน มาเป็น status สองพันห้าร้อย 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 อะไรประมาณนี้ get ปะหรือถ้าเราเออสายเติมเยอะเติมหนักสุลต่านอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเป็นเฉลี่ยเป็น สี่พัน สี่พัน หรือ ห้าพัน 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 เลย อันที่นี้ ห้าพัน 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 ก็คือมีอ่ะทำเป็น cri ห้าพัน เอส พี ดี ห้าพัน แล้วก็พวกเจาะเจาะ crit damage อะไรเงี้ยห้าพันบวกอะไรแบบนี้ คือเฉลี่ยหลักๆ คือเราต้องเฉลี่ยให้มันเท่ากัน อ่ะอย่างที่พูดมายืดยาวอย่างเคสใน status แคทนี้ ซึ่งเปิดมาชาติหนึ่งแล้วทุกคนน่าจะเห็นแหละ ก็ base status อย่างที่เห็นเลย strength สองแปดแปด AGI หนึ่งสี่หนึ่ง VIT เอ่อสองหนึ่งสองอะไรประมาณนั้น แล้วก็มี Attack อยู่ประมาณหมื่นกว่า ซึ่งก็เยอะกว่าที่บอกเมื่อกี้ก็คือดีแหละ แล้วก็มีเลือดประมาณสี่แสนประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้อย่างที่บอก แต่ว่าอันนี้นะ ตัวคีแคทยังไม่ถึง คือจริงๆมันก็เคยถึงแหละ แล้วมันก็มีเปลี่ยนลดเปลี่ยน status ไปมานะทุกคนก็พยายามปรับ balance อยู่ สามพัน แต่ก็ใกล้แหละ เอส พี ดี เยอะมาหน่อย เดี๋ยวแคทจะมาบอกว่าเออใส่ของอะไรไป เออมันก็เลยเฉลี่ย เอส พี ดี ถึงโดดขึ้นมาก่อนนะ โอเคทุกคนหลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องอัพอะไรนะคะ เป็นแอดแล้วก็ balance status อะไรยังไงทั้งหมดอย่างละเอียดแล้ว เดี๋ยวแคทพามาดู damage ตัวแคทก่อน เออ ตอนนี้มันประมาณนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันก็ประมาณนึงแหละ แคท test กับตัวนี้ไปก่อนละกันนะทุกคน ตอนที่อัดอยู่มันไม่มีบอสไม่มีอะไรเลย โอเคปะขอมาสรุปนิดนึง ก่อนที่จะเริ่มหัวข้อเลยว่าอะไรเนี่ยมันจะทำให้มีผลกับ damage มาบ้าง หลังจากที่เรารู้เรื่องการปรับ balance เรื่อง status ไปแล้ว จะบอกว่ามี สาม อย่างหลักๆเลย ก็คือ damage มาจาก Chain Lightning นะคะ และอันที่ สอง ก็คือมาจากการสุ่ม buff เอ พี ดี จากการลุ้งสามใบ แล้วก็ตัวสุดท้ายมาจากเรื่องตัวสัตว์เลี้ยงนะคะ buff จากสัตว์พิษนะ อยากบอกว่า สาม อันเนี้ยมันจำเป็นจริงๆนะคะ มันทำให้ damage แอดเนี่ย คือมันเพิ่มมาเยอะจริงๆ เป็นส่วนที่ทำให้ damage มันก้าวกระโดดจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในแต่ละหัวข้อกันเลย ก็สำหรับของสวมใส่ของแคทนะคะ ก็ทั้งหมดก็ตามในภาพนะ คืออันดับแรกเลยเราเน้นไปที่อาวุธลุงนะ ที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ ที่โชว์ damage ไปเมื่อกี้ว่าอะไร คือกาตาอันนี้ อ่ะ ขออนุญาตขิงนิดนึงเรื่องจากได้มาแพง ค่ะ ก็กาตา Chain Lightning นะคะ บอกเลยว่าเทียบกับกาตาม่วงแล้ว คืออันนี้ทำ damage ต่างมากๆ คือมันโหดมาก ดูจาก skill เลยก็รู้นะคะว่า อันนี้ เมื่อเราตีปกติมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิด Chain Lightning ต่อเนื่อง สี่ ครั้งนะคะธาตุลม โอเค แล้วดู damage damage เจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown แค่ สิบ วิ เธอดู บอกเลยว่าตอนนี้เป็น meta มากๆใน เค วี เอ็ม คือใครมีอันนี้คือเน้นติดอันนี้ติดเร็วสุดแรงโหด ตัว damage อันนี้เนี่ยมันจะทำชิ่ง สี่ ครั้งนะ ซึ่งถ้าเป้าหมายมีเป้าหมายเดียวก็คือโดนไปเลย สี่ ครั้งรวดแรงเวอร์ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตัวอย่างนิดนึง ที่ระหว่างตีมันติด Chain Lightning แล้วคือ damage มันพุ่งมากพอแคทมาเปิด slow นะ คือมันจะเห็นว่าเนี่ย เฮ้ยมันมี damage เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่นเนี่ย ซึ่งโดดจากปกติที่มันหลักพันหรือว่าเป็นหลักแค่หมื่นต้นๆหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรนั่นน่ะ ซึ่งมันออกทั้งหมด สี่ ทีนะ ก็ตีกลมๆเจ็ดหมื่นคูณสี่ไปประมาณ สองแสนแปด อะทุกคน งี้ตัวอย่างก็จะเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า เฮ้ยแม่งมีผลจริงๆ อย่างที่บอกไปตอนแรกอะเพราะงั้นการที่เรามาใช้อาวุธลุง เราเลยต้องพยายามดันค่า Attack ขึ้นมาเพื่อให้ skill นี้มันแรงขึ้น เพราะตัวคูณเนี่ย อย่างที่พูดไปตอนแรกเนี่ย มันเป็นคูณ Attack นะ คูณไป เจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูดิ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของแคทนะคะ แคทจะใส่เป็นเซตเจาะทั้งหมดนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเซตเจาะก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ทำ damage ได้ดีที่สุดนะ อ่ะ เนื่องจากว่าตัวหนึ่งมันเพิ่ม ศูนย์จุดเจ็ด นะ เราใส่ครบทั้งหมด เราจะได้เจาะรวมกัน สามจุดห้า นะทุกคน แล้วก็คือถ้าเกิด monster หรือว่าบอสในเลื่อนต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เราทำ damage เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย คืออันนี้ก็เป็นอะไรที่เหมาะกับการตีบอสด้วยมากๆนะ มาในส่วนของสร้อยกับพวกประดับ สร้อยเนี่ยแคทใส่เป็นสร้อยครี อ่า แหวนก็มี เอส พี ดี นะทุกคน แล้วก็มีฟาส คือยังไงประดับเนี่ยแคทอยากจะพูดว่ามันเป็นส่วนที่เพื่อนๆจะต้องไปทำด้าน balance stat นะ แล้วก็ไปดูว่าเฮ้ย stat ข้างบนเราทั้งหมดเนี่ยมันขาดอะไร เออ ส่วนนี้อยากให้ทุกคนลองคำนวณก่อนตามที่แคทได้พูดไปข้างต้นยืดยาวอันนั้นนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดใครใส่มาแล้ว status ขาดเหมือนแคทอะไรเงี้ย ก็มาใส่ตามแคทได้ว่าเออเป็นสร้อยขี เอส พี ดี fast หรืออะไรเงี้ย บางคนเขาอาจจะยัดค่า fast กับได้ค่าการ์ดมาเยอะเกินแล้วก็ได้ อาจจะไม่ต้องมาใส่ประดับ fast แล้วก็ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลือกตาม balance stat นะ โอเค เดี๋ยวเรามาอยู่ในโหมดของการ์ดกันแล้วนะคะสำหรับการ์ดที่คิดว่าสำคัญเลยสำหรับ Assassin แอดควรต้องมีมี สาม ใบที่เป็นการ์ดลุง Attack Speed นะทุกคน ก็จะมีไอ้นี่มายาซันใบนี้ แล้วก็มีไมเนอร์ซัน แล้วก็การ์ดนี่ Savage King Sun นะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการ์ดอันเนี้ย คือมันไม่มีการ์ดอื่นที่มันให้ค่า เอส พี ดี มาแทนแล้วทุกคน เออ เพราะฉะนั้นใจรักแอดก็แนะนำอยากให้มีการ์ดพวกนี้ด้วยเพื่อเพิ่มค่า เอส พี ดี นะคะ มาเริ่มกันแรกเลยนะคะที่อาวุธ ก็อาวุธก็ใส่เป็นการ์ดมดสองใบแล้วก็มดอีกหนึ่งใบนะคะ ในรูปก็คือมดเหมือนกันหมดนั่นแหละ ก็จะเป็นมดแอนเดรอันนี้ อ่ะสองแล้วก็มดพีน้อย อีกอันหนึ่งอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเอาไว้ boost ค่า Attack นะ เพราะว่าแคทไปใช้คู่กับอาวุธลุง เออ เพราะว่าไออาวุธลุงมันใช้ skill แรงขึ้นนะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วข้างต้น โอเคปะแล้วเราก็มาเพิ่มในส่วนของครีแล้วก็จะมีการ์ดลุงที่แคทบอกว่าเออมันดีมากอยู่อันนี้ เพิ่ม เอส พี ดี สองใบนะทุกคน โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพวกของสวมใส่ต่างๆ ว่าใส่การ์ดอะไรก็จริงๆ มันก็แล้วแต่เรานะ อันนี้ของสวมใส่แคทไม่คิดมากอยากใส่อะไรก็ได้ เสื้อเกาะรองเท้า อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากกันอะไรยังไง หลักๆแคทก็เลือกเพราะการ์ดน่ารัก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มันก็เป็นการ์ดลุงการ์ดอะไรก็ใส่ๆไปก่อนนั่นแหละ เราไปเน้นด้าน Attack ก่อนเนาะค่ะในส่วนของสร้อยอย่างที่เปิดไปเมื่อกี้นะ ก็จะมีการ์ดลุง เอส พี ดี นะ หมู แล้วก็มี Mastering การ์ดนี้ก็เป็นการ์ดที่เพิ่ม damage สุดท้ายให้เรานะคะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆ ก็คือควรจะมีเหมือนกันนะ มาในส่วนของประดับกันนะ ประดับก็มีสอง Requiem สอง Magnolia อันดับแรกเลยคือเป็น main stat มันเป็น cri damage ทั้งคู่นะ ในส่วนของ Requiem เนี่ยมันจะมี AGI เพิ่มเข้ามาด้วยคือค่า AGI เนี่ยแตกต่างนิดนึงก็คือมันจะเพิ่มเป็นตัวคูณให้กับ skill Sonic Bolt ให้มันแรงขึ้นอีกด้วย ซึ่งมันเป็น main skill เดี๋ยวเขาจะมาพูดถึง skill อีกทีนะ แล้วก็การ์ดแมกโนเลียเนี่ย อ่าอย่างที่เห็น base cri damage ไปแล้ว แล้วมันก็ยังเพิ่ม cri ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ต้องการจะดัน cri ขึ้นไปอีก ก็คือเป็นการ์ดที่ดีในการเลือกเอามาใช้นะทุกคน ก็สำหรับ skill นะ ที่แคทอัพเลยก็ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้ ก็คงอัพอาจจะอัพไม่ต่างกันมากกับคนอื่นหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน ก็แน่นอนต้องมีแบบพื้นฐานกาตาความแรงกาตา ก็เดี๋ยวมาพูดกัน จะมี skill โจมตีสี่ skill หลักๆที่แคทใช้ก็จะมี Sonic Bolt Poison Torch อันนี้ อ่ะ แล้วก็จะเป็น skill รองมาอีกสองอัน จะเป็น Venom Knight แล้วก็จะมี Power Blow นี่ อ่ะ และส่วนตัวคัดมีอัพล้างพิษนะ Detoxify อันนี้เอาไว้ใช้ตอนตีกบนะ อืม ตีบอสกบอะ <laughs> ค่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงคัดเลือกเป็นตัวนี้นะครับ น้องอาจจะหน้าตาไม่น่ารักเท่าไหร่ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงธาตุพิษนะ หลักๆเลยไอ้สี่ skill แรกเนี่ยเขาจะทำให้อาวุธเป็นธาตุพิษ จริงๆ แอดมันมี skill Enhance Poison อยู่แล้ว แต่ที่เอามาเนี่ยมันคือส่วนหลังอันนี้ อัปเกรดธาตุ Poison ของเจ้าของคือทำให้เรา ตีธาตุพิษเนี่ย เอ้ยทำให้ธาตุพิษของเราเนี่ยตีแรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นน้องหน้าตาอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็ใช้ใช้ไปเถอะ อ่ะ ส่วน skill ที่ห้าของสัตว์เลี้ยงอ่ะ จริงๆที่อยากทำนะ มันเป็น อยากทำเจาะเกราะ แต่ตอนนี้เออได้แต่ดูดเลือดมาก่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ละกัน ทุกคน เฮ้ย สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่กดไลค์ กด Subscribe ก็ฝากกดให้แคทแทนกำลังใจเล็กๆด้วยนะ please ปิ๊ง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  กดให้หน่อยนะ ก็สรุปแล้วนะคะ ภาพรวม Assassin ที่พูดมาทั้งหมดคือ ถ้าเราเอาไปเทียบกับพวก Wizard หรือ Hunter อะไรเงี้ย แอดของเราคือค่อนข้างเสียเปรียบ คือมันตั้งแต่ตีใกล้ทำของยากวุ่นวายกว่า status ก็ต้องจะนู่นนั่นนี่ balance เยอะแยะนะ ก็ คือถ้าเราใจไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเล่นอันอื่นอาจจะไปไวไกลกว่าเนาะ อันนี้มันต้องใช้ความพยายามเยอะ ถ้าเรางดจำกัดจริงๆเล่นอาชีพอะไรก็ได้ที่เน้นแรงไวง่ายๆก็อาจจะไม่ใช่อาชีพแอร์นะทุกคน ในมุมมองแคทค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อย แต่ถ้าใครชอบสายนี้มาแล้ว เล่นไปเยอะแล้วเติมไปแล้วมันก็ต้องเล่นต่อไปนะทุกคน ที่สำคัญวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ย จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ทางกำลังใจมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันอยากให้ทำอะไรก็บอกเหมือนคลิปเรื่องไกด์เรื่องแอดมันมีคนเคยถามมาแล้วมั้ง เออเคยเป็นคนมาถามก็เอามาทำแล้วนะ ก็เข้ามาดูกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณวันนี้อัดคลิปโคตรนานไปแล้ว บ๊ายบาย